เงาะ
เงาะ
ถ้าเขาบอกว่าเขาบอกว่าตัวห้าบาทนะครับ
<laughs>
เพื่อ ตกเพื่อ
ลองละ สวัสดีครับ พี่ๆนะนะ ผู้รัก ใน การเกษตรวิถีเกษตร <laughs> อุ้มยังเตอะ <laughs> ครับวันนี้แอลเดี๋ยวป้ามา หากินของป่านะครับ
ของป้าครับ
อ่า
ของ
ภาษาเมียงห้องห้องว่าอย่างก็แอล
ของ
ฮะ
ของห้องว่า เงาะ
เงาะ
ถ้ากำเมืองนะครับ
เงาะ
มันเป็นตัวอ่อนของจักรจันทร์นะครับ
อ่าคือไข่จักจั่นเนาะ
เป็นไข่ของจักรจันทร์ประมาณนี้
ราคาซื้อขายตลาดปัจจุบันครับผม
เขาบอกว่าเขาบอกว่าตัวห้าบาทนะครับ
ตัวละห้าบาท ตัวหนึ่งจะได้กินกำกำเนาะ คือของเขียมนะฮะจักจั่นเอาง่ายๆสมัยนี้มันก็หายากละ
นี่ครับตะกี้ผมเก็บของนี่
เนี่ย ลักษณะมันจะอยู่แถวไหน
คือมันจะอยู่ ตามเปลือก
อ่าตามเปลือกไม้อีเนาะ
อ่าเราพอช่วงฝนลงอ่ะมันมันจะ นี่นี่นี่พอนี่ท่านี้
อ่าไปดูครับไปดูครับมันจะอยู่จักจั่นไข่
เนี่ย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 เห็นไหมเห็นไหม
อ๋อนี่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 
เนี่ย
นี่ฮะ อยู่ตามเปลือกไม้อีครับ แล้วทำไมมันไข่ทางบนหรอ
มันน่าจะทั่วหมดแหละมันน่าจะทั้งหมดเลยแหละแต่ว่ามันก็จะทยอยลนลนลงมาไงเพราะฝนตกอ่ะ
เออ อ๋อ
เนี่ยครับมันก็ลนเราก็มาเก็บเนี่ยตะกี้ผมเก็บกล่อง มันจะอยู่แถวข้างๆต้นเนี่ย เนี่ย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 
โอ้ โหตัวเบิ่มเลย นะฮะ ไข่จักจั่น
ไข่จักจั่น
น่าจะโปรตีนสูงนะครับเพราะมันเยอะขนาดเลย
มาหุ้งครับแต่อร่อยดีครับ
นี่ ตัวน่องเนี่ยก็ เจ๋อแม็กเจ๋อ
อ่า
น้องแม็กมา
น้องแม็กหางอย่างวะ
เจ๋อ
ลืมแมนแมน
แมนเออ น้องแมนนะครับ น้องแมนมาก็มาเก็บไปนะครับนี่ บอกว่าตัวละห้าบาทอี
นี่นี่นี่เนี่ยคน
วังเหนือขายตัวละห้าบาท
นี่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  อ่า
นี่
อ่า
วังเหนือลำปางขายตัวละห้าบาทนะครับ แมนบอกว่ากินกำหนึ่งนี่ ข้าวนึ่งได้เป็นโอ๊ตนะ
ตอนแรกๆเนี่ยพยายามถามคนที่นี่ครับ ว่าตัวไอตัวเนี้ยมีก็ เราก็ เราก็บ่มีไข่หูจักนะครับ บ่มีไข่หูจักเลยเรา ทีเนี้ยตะวันมาขุดหลุมกาแฟนี่
นี่เลยกาแฟครับ
เราก็ไปเจอใส่มันนะครับ
กาแฟใหม่
พอดีมาเจอใส่มันกันเลย ที่จริงมันเขาหามาตั้งนานครับที่จริงมันอยู่ในสวนนี่เองนะครับ มันต้องไปหาไก่แล้วครับอยู่ในสวนมีต้นไม้สามสี่ต้นเพราะผมเคยตัดต้นไม้ยืนต้นไงมันก็
อ่า
มาอยู่ของมัน คนเดียว เออท่านน่ะตีสแลนน่ะมันตกใส่สแลนน่ะเนี่ยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวเรา อ๋อนี่ไม่นี่ครับเวลาฝนตกเนี่ยเหรอ
มันล่วงเนี่ยสองตัวแล้ว
เนี่ยมันก็ร่วง เขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้ไป เขาเรียกว่าอย่างไง ไปไปเสาะหามันเนาะเขาไม่ได้ไปยุงมันเลยเนาะ
เออเออ ครับ
เห็นมันอันนี้ฝนมันตกแล้วก็ที่นี่มันก็ร่วงลงมาลงมา
นี่ล่วงไม่กันนี่ มันต้องล่วงทุกวันแน่นอนนะ
มันร่วงลงมาเนาะ
อืม
โหหลักการไข่ของมันเนี่ยมันยังไงนะครับมันต้องมาฟักตัวใต้ดินหรือว่า
น่าจะฟักตัวใต้ดินนะเพราะมันหลวงมาแล้วมันจะมันมุดนะเห็นเห็นมันมีแข็งอีนะมันลงดินนะเนี่ย
เออ
น่าแปลกเหมือนกัน
อันนี้ผมได้ศึกษาเนาะเกี่ยวกับพวกแมงพวกนี้นะ เลยฮะ เดี๋ยว
เนี่ยมันหลวง
อาจจะ อาเขาเขาอาจจะบ่เซาะตามต้นไม้มันอาจจะร่วงอยู่ปื้นต้นไม้นะครับเราก็พยายามดู จะร่วงออกมาเหมือนตะกี้นะครับ
เนี่ยครับมันจะอยู่ต้นแบบนี้ครับของห้องต้นเนี้ย
โอ้ต้นเงี้ย
ต้นเนี้ยต้นเนี้ยครับมันจะมีนี่หนึ่งสองสี่ต้นมาได้นะครับ
สีต้น
สี่ต้นฮะมันหลวงใส่ในสแลนน่ะ
สีต้นนี่ถ้าคิดเป็น สีต้นนี่
ฮะ
คิดเป็นมูลค่าเงินก็ หลายร้อยแล้วครับถ้าขายเป็นตัวละห้าบาทแต่นะฮะ
หมูนะ ถ้าตัวห้าบาทจริงกันก็หลายแล้วครับ
แต่แต่ <laughs> แต่ตีแน่เห็นละอยู่บนสแลนนะฮะ
มันหลวงมาใส่สแลน
พอดีว่าสแลนนี่เอาไว้ กองแดด กา
กาแฟ
กากาแฟนะครับ ประมาณโอ้หลายร้อยต้นอยู่ครับนี่ นี่ฮะดูบนสแลนนี่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับดู ดู
เนี่ยหลวงลงมาจากบนน่ะใส่บนหรอ
ดู ลายตัวฮะ
แบบมันหลวงลงมาให้ให้นั่นนั่นตัวนะฮะเนาะ
เนี่ย น่ะอยู่มันอยู่
เดี๋ยวหาลองไม้มาสอยวะคน
มันอยู่มันอยู่บนเนี่ย
เดี๋ยวทิ้งอยู่นี่แล้วก็เนี่ยหาเฟาะไม้มาสอย
มันอยู่ตามไม้ตามบนเนี่ยนะครับ
เด้อเด้อเด้อ แต่ว่าไม้มันไหนวะ
จะสอยมันทำไมปล่อยมันอยู่นั่นแหละ
ถอยให้เขาดูอ่ะ
นี่มันหล่วงมานี่ครับ โอ้สบายเลยนี่ <laughs> เก็บตกลงนี่เลย นี่ นี่ครับ เห็นบอกว่าล้ำล้ำล้ำเลยนะเขากับบอกได้กินสักเตือเกินไงมานี่
เออเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวต้องร้องครับ
เดี๋ยวลองลอง ปุ่นฟังปุ่นมีอะไรคน
น่าจะมีครับฟังเล็กๆนี่มี
ใจนี่มันสื่อกิ่งนี่ไง เนี่ยหันให้มันตัวน่ะ
โอเคครับ
นี่ครับ
แล้วต้นอื่นๆมันจะมีเหรอครับนี่
บอกค่อยมีมันจะมีตัวนี้นี่ครับเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินนะ
โอ้ อย่างเยอะเลย เหมือน เหมือนนั่นอย่างสักอย่างอ่ะเหมือนบ้วยบ้วยอ่ะชุบบ้วยอ่ะ ต้องมาล่างก่อนนะครับ
หรือเปล่าผมแน่ใจนะปกติแม่อย่างเงี้ย
ต้องล่างเด้อตกดินเนาะ
สว่างสวัยนะครับปอบมาอีนี่ปอกี่แล้วกับข้าวเหนียว เดี๋ยวกัน
ต้องมาพิงไฟก่อนเด้อ
เออถุงยมๆเนอะ
ยมหน่อย
เกลือไว้ไหนเกลือไว้ไหน
ปุ๊บ
เกลือเกลือ
ตอนนี้
อืมโอ้ลงไป
วิธีการใส่เกลือถูกต้องนะครับ
ก็คืออีนะครับ
<laughs>
เพื่อโอ้เพื่อ นี่นะครับ
เอ๊ะนี่ครับ
เราจะห่วงได้ครับปกติแม่เนี่ยนะครับ
เอามกนะกะธรรมดาเนี่ยนับเลย
ผมนี่
เนี่ยตีบหากันนะ
นี่นะ
เออ
ละเมียดละไมมากเลยนะครับอืม นี่ เราอย่ามานิบนี่เลยเนาะ
นี่ปะเนี่ยแตะเนี่ยนี่
ใส่เลยนะครับไป อ้าว สักสิบนาทีนะครับได้กินแน่นอนครับ ตัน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 ตั
ครับผม ก็
น
น่าจะสุกแล้วนะครับ
ตัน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 อายะอายะเฮ้ย
เจอแล้วเหมือนครับผม ของดีฮะต้องรุ่น
ตัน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 โอ้โห ตันตันตัน
มันก็จะประมาณนี้ครับ
เหลือง ดูดีมากเลยนะครับ
อืม
เอาเกลือใส่น้อยครับเดี๋ยวกินกับเกลือเลย คนเมืองเหมือนห้องอย่างแต่ก่อน ไหนวะ อัวเข้า
อืมอัวเข้า
เออเอาอัวก็เข้านะครับโอ้มีปลาทูด้วย
อัวเข้าเข้า
ครับ กินเยอะเป็นโรคไตนะครับเกลือเยอะ
ครับวิธีการกินถูกต้องแล้วครับ
แบบพ้นเหนือของแต้กะ
อ่า แป้งข้าวนึ่งข้าวเหนียวนะครับแป้งแบบห้องขอล็อกควายน้อนนะครับ เดี๋ยวไอ้โอดหลาบนะฮะ เอาเนี่ยครับ
ประมาณนี้ครับ
จะอี้นะครับ
ถ้าถ้าคนเหนือนี่ จะ
อ่า
จะหู้จักดีนะครับ
<laughs> ท้าท้าก่อนนะเอามาท้าท้า
ครับ ประมาณนี้ครับ
โอเค
แล้วก็ปิดปิด
ปิดอ่า
แล้วก็ปิดปิด
ปิดไว้อ่ะ
เหลืองเลยเหลืองติดมือเลยประมาณนี้ครับแล้วก็แดกเลย
แดก
หักเลือด
แต่ผมนี่บะท้านะครับ
อือ
ผมนี่เอาใส่เป็นตัวนี้นะครับ ที่จริงเขาคือตัวหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหนึ่งกรัมนะครับแต่ผมใส่สองครับ สีขมิ้นเลยเนี่ย ลองละ อืม อืม
เหมือนเบ็ดบีแตกในปากนะครับตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เหมือน อืม รสชาติดีครับ มันมันนัวนัว ได้เกลือใส่เข้ามา
หอมหอม
ชูขึ้นมา
นะ
อืมหอมหอมหอมด้วยครับ อืมเป็นรสชาติแปลกใหม่ครับ ต้องไปลอง เปิ้งแล้วครับทำไมถึงมันตัวละห้าบาท
นี่ยังไม่กินเพียบเลยเนี่ยถ้าตัวละห้าบาทเนี่ย
อืม จริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองครับ อืม ผมบอกเลยว่า หนึ่งตัวต่อหนึ่งกรัมเนี่ยปอ
ปอนี่
แต่เขาเขาประมาณว่าเปลืองไงนะของของมันน้อยไงนะ อืมของมันมีน้อยก็ต้องกินกับน้อยๆไงนะ แต่สำหรับผมนะดูครับ อืม อืม ต้องไปหาร้องครับ ขอจบคลิปต่อเองนะครับเดี๋ยวขอกินดีๆรักเลย <laughs> สวัสดีครับ